สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นะคะ วันนี้จะพาไปเก็บเกาลักค่ะ เราจะไปเก็บเกาลักมาอบนะคะ ของฟรีมีอยู่จริงนะคะ ไปเก็บกันเลยนะคะ จะจะพาเพื่อนๆไปดูไปชมต้นเกาลักค่ะ ว่าจะเป็นต้นยังไง มีลักษณะแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเกาลักที่อบแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อเหลืองๆแบบนี้ละค่ะ หอม อร่อยค่ะ เราไปกันเลยจ้า ระหว่างทางนะคะ เราจะปั่นจักรยานไปค่ะ ไปเก็บเกาลักกันค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ต้นไม้ก็กำลังเปลี่ยนสีค่ะ แต่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นี่จะช้าหน่อยนะคะ ประเทศอื่นเขาก็ใบไม้เปลี่ยนสีกันแล้วค่ะ ที่เนเธอร์แลนด์เริ่มค่ะ กำลังเริ่มใบไม้กำลังเริ่มเหลืองเริ่มร่วงค่ะ ไปดูไปชมบรรยากาศกันเลยจ้า
Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die, so come and fly, come and fly, come and fly away with me.
Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away.
เอ้ย เดี๋ยววันนี้พามาเก็บเกาลักนะคะ โอ้ย นี่จ้า เกาลัก จะพามาดูลูกเกาลักกันค่ะ จะพามาดูนะคะตรงนี้ ก็รอยคนเก็บ สงสัยจะร่วงนานแล้วล่ะ อ๋อ นู่นค่ะ อยู่ข้างบนนู่น นี่ก็มีร่วงหล่นไปแล้ว แสดงว่าเราคาดการณ์ผิดนะคะ เพราะว่าเขาได้หล่นไป คิดว่าน่าจะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ปั่นจักรยานผ่านก็เห็นมีคนเก็บอยู่ก็เลยวันนี้ก็เลยแวะมาดู เลิกงานแล้วก็เลยแวะเข้ามาดูนะคะ เออ ร่วงแล้วจริงๆด้วย นี่จ้า เอาเอาหล่น ถ้าเป็นเช้าๆน่าจะมีเยอะกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้มีคนเขามาเก็บไปแล้วนะคะ เรามาช้าไป นี่อีกค่ะลูกนึง เม็ดหนึ่ง นี่จ้ะ แตกละ นี่อีกหนึ่ง เดี๋ยวเอากองไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้เยอะไหม มาเก็บทีหลังเขาก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้าอยากจะได้เยอะๆนะ ต้องมาแต่เช้าเนาะ นี่ตรงนี้มีกี่ต้นหนึ่งนะคะ บริเวณเดียวสำหรับเกาลักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดต้นเก้าต้นนะคะ ตรงนี้เก้าต้นเก้าต้นอึ๊บนี่เอากองไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเดินเก็บรอยเก่าของคนอื่นเขาว่าเราจะได้ไหม เรามาทีหลัง มาทีหลัง มาทีหลังเขาก็เป็นแบบนี้แหละ นี่จ้ะ อืม แสดงว่า เขาแก่แล้วก็ร่วง นี่หลายวันแล้ว คงจะหลายวันแล้วเนาะ ดูนู่นเปลือก กองเต็มเลยสงสัยจะ ร่วงนานแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าก็เริ่มแก่แล้วเนาะ เอ้ย ลมพัด ลมพัด ลมเพ อือหือ นี่จ้ะ นี่ กระจุกเดียวเก้าต้นนะคะ สำหรับ ต้นเกาลัค ต้นใหญ่ๆ อืม เดี๋ยววันหลังจะมาแต่เช้า วันหลังจะมาแต่เช้านะคะ วันนี้เรามาสายแล้ว ว่าไปทำงานผ่านมา ก็เลยแวะมาดู นึกว่าเขายังไม่แก่ เขาแก่แล้ว ร่วงไปแล้ว แตกอ้าหมดแล้ว อยู่ข้างบนนู่นเหลือเยอะแยะเลย คงจะได้เก็บอีกหลายรอบอยู่ค่ะ โอ้ย ดู ลองเขย่าดูสิ ร่วงไหม อ๋อ ไม่ร่วงเลย แรงไม่มี ไม่มีแรงเขย่านะคะ โอ้ย ไหนละ เรากองไว้ตรงไหนเอ่ย นี่นะคะ เอา ก็ โอ้ยหนามเขาทิ่มค่ะ หนามเขาจะแหลมมากเลยนะคะ นี่จ้า หล่นลงมาเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ นี่ มีอีกเม็ดหนึ่ง โอ้ยโอ้ย ตัวนี้อีก กองไว้ไหน เรากองไว้ตรงนี้ จ้าเกาลักของเรา นี่จ้า นี่ นี่ ลูกใหญ่ๆ นี่จ้าคือผลงานที่เก็บได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ผ่านะคะ ผ่าเกาลัด คือเขาจะมีทางตูดแล้วก็ทางตรงหัวเขาแหลมๆนี่นะคะ เราจะกรีดค่ะ กรีดตรงหัวแหลมๆให้เป็นแฉกนะคะ กากบาทเลยนะคะ กรีดกากบาททุกลูกเลย เพราะว่าเวลาเราเอาเข้าไปอบนี่ ถ้าเราไม่กรีดนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกค่ะ จะระเบิดนะคะ แล้วก็ต้อง ผ่าให้เป็นสี่แฉกนะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปอบเลยค่ะ เราจะกรีดไปเรื่อยๆนะคะ วิธีคั่วหรือว่าอบเกาลัดไม่ให้ ติดเปลือกนะคะ ให้แกะง่ายแล้วก็ร่อนนะคะ คือ หลังจากที่เราเก็บเกาลัดมาแล้วนะคะ เราก็เอามาแช่น้ำไว้สักหนึ่งคืน นะคะ ก่อนที่เราจะนำไปคั่วหรือว่าไปอบนะคะ จะได้ไม่แห้งติดเปลือกค่ะ เราจะกรีดให้เป็น แฉกแบบนี้นะคะ หลังจากที่เรากรีดเสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ บางบ้านบางคนก็อาจจะใช้เตาอบใหญ่นะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ใช้เตาอบใหญ่ค่ะ เพราะว่าเรามี เกาลักในปริมาณที่น้อยค่ะ เราจะเอาไปอบใน air fryer นะคะ หรือว่า หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ คือเป็นหม้อแบบนี้นะคะ บางคนก็จะเรียกว่าหม้อทอดไร้น้ำมัน บางคนก็จะเรียกว่า air fryer นะคะ ใน อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาค่ะ เป็นเวลา แปด นาทีนะคะ ก็จะเอา เกาลักไปอบในหม้อนี้นะคะ อบเสร็จแล้วก็จะได้เกาลักหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ หอมหอมค่ะ อร่อยหวานมันด้วยนะคะเพื่อนๆ รับประทานกันได้เลยค่ะ หยิบกันเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ เกาลักหอมๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมฝากช่วย กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ